สวัสดีครับ ผมลุงพันธ์บ้านสวนนะครับ วันนี้ก็ เป็นวันที่ห้าแล้วครับ วันที่ห้าแล้ว หลังจากมีการ ขุดลอกร่อง นะครับ วิทน้ำเพื่อที่ ลอกร่องเพื่อจะให้ ทางน้ำเดินสะดวกนะครับ ที่จะเข้านานะครับ แล้วก็มีการ ในช่วงบ่ายก็วางเครื่องนะครับ เพื่อจะวิทน้ำเข้านา พอน้ำเข้านาเต็มก็ มีการเขาเรียกตีดินนะครับ ก็มาตีดินกันนะตีดิน นะครับนี่ฮะตีดินเนี่ยนะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับตีดินครับ แต่ว่า เมื่อวานไม่ได้ตีเมื่อวานนี้ตีเสร็จเรียบร้อยนะครับ วันที่ สี่นะครับ วันที่สี่คือเมื่อวานนะครับ เมื่อวานก็นำรถ อ่า ก็เรียกเป็นเป็นเหมือนรถเกตนะครับ มาปรับที่อันนี้ครับนี่คือการปรับที่ครับ วันนี้ก็จะปรับอีกครึ่งวันครับ เมื่อวานก็ปรับเต็มวันเลยครับ พร้อมกับพังคนาให้เป็นเป็นพื้นเดียวกันเลย นะให้เสมอกันนะตัวนี้ครับ แล้วก็วันนี้ก็จะมีการลูบนะครับ ปั่นแล้วก็ลูบนะครับ นะได้ยินเสียงรถไหมครับเนี่ยกำลังทำนะฮะเพราะนั้นเนี่ยทางแปลงทางด้านทิศเหนือครับ วันนี้ก็มีการ เกตปรับที่ อีกครึ่งวันนะครับ แต่ว่าแปลงทางด้านใต้นะครับ ตอนนี้นะครับก็มีการปั่นนะครับ แล้วก็ลูบนะเขาเรียกลูบ นะครับ ตอนนี้มาแล้วครับรถมาแล้วครับนี่ฮะนี่นี่นี่รอยเห็นไหมรอยใหญ่เนี่ย นี่นี่นี่คือ ลักษณะของการ ปั่นนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวก็จะมาลูบดินอีกครั้งหนึ่งนะครับลูบนะปั่นและลูบไปในตัวนะครับ มาแล้วครับเต็มที่ครับ วันนี้นะครับ วันนี้ก็คิดว่าน่าจะปั่นและลูบคงจะเสร็จนะครับ ทั้งหมด ยี่สิบหก ไร่ ครับ อันนี้ด้านล่างนี่ก็เช่นเดียวกันครับเนี่ยน้ำกำลังหน้าปั่น นะครับกำลังหน้าหน้าปั่นหน้าลูบนะครับ อันนี้ก็ใช้ได้นะครับ ตอนนี้กำลังปล่อยครับ เพราะแถบด้านบนทางแถบโน้นติดชายคณาแถบโน้นครับ ปรากฏว่าน้ำไม่ถึงนะกำลังปล่อยน้ำลงไป นะปล่อยน้ำจากจากจากอันนี้นะฮะจากอันนี้ลงไปครับ มาแล้วครับ นี่ครับนี่คือการปั่นและลูบนะครับ วันนี้น่าจะเสร็จครับ ส่วนผมก็ ลุงพันธ์นะครับ ก็มาจัดการ เปิดน้ำนะครับ ตอนนี้คือมาเปิดน้ำแล้วนะฮะ เปิดน้ำ จาก นานะครับ แปลงที่เมื่อวานนี้ครับทำการ นะครับด้านด้านบนนู้นนะครับ คือทำการปรับสภาพที่นะครับ แต่วันนี้ก็จะมีจะเป็นด้านล่างนี่ครับนี่ทำเป็นแปลงนะครับ เดี๋ยวก็ปรับสภาพที่นี่ใช้ระยะเวลาไม่น่าจะเกินสี่ชั่วโมงครับ ก็น่าจะเสร็จครับฝั่งนี้ นะฮะเห็นเป็นร่องๆเขาทำเป็นร่องเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้ก็ทำนะครับผมก็ได้ทำการเปิดน้ำนะฮะจากตรงนี้ครับน้ำเยอะตรงนี้ครับ นะเปิดน้ำทางเปิดทางน้ำครับ เพื่อที่จะเข้าไป ในแปลงนี้ครับซึ่งอยู่ด้านบนเนี่ยฮะซึ่งมันเป็นดินที่ มันเหมือนจะแห้งนะครับ ก็เกรงว่าจะจะมีการปั่นและลูบไม่ได้ครับมีมีส่วนนี้ประมาณสักสองงานได้ครับ นะเห็นไหมฮะดำๆอ่ะ ครับเนี่ยนะดำๆนะ นะ ก็คิดว่าน่าจะ น่าจะไม่มีปัญหาอะไรครับเพราะตอนนี้น้ำไหลมากครับเนี่ย ได้เปิดทางน้ำแล้วครับไหลครับ น้ำจาก การที่ปรับปรับที่นะครับเมื่อวาน นะครับตอนนี้ก็ทำเป็นร่องๆไว้เดี๋ยวทางโน้นเขาก็จะมาปรับเกรดนะครับให้มันเสมอกันตอนนี้เข้าขั้นตอนในการลูบแล้วครับ นี่ปั่นแล้วครับปั่นเมื่อเช้า ตอนนี้ก็ เป็นขั้นตอนของการลูบก็จะใช้ ไม้กระดานยาวๆครับแผ่นยาวๆลูด โคลนนะครับหรือลูดเลนที่หน้านาเนี่ยให้ ดูแล้วเสมอก่อนที่จะ มีการแหวกร่องนะครับพอลูดเสร็จเรียบร้อยต่อไปก็ จะมีตัวที่มาแหวกร่องเพื่อที่จะนำน้ำออกในขณะที่ หลังจากที่เราหว่านข้าวแล้ว นะเพื่อที่จะให้ข้าว งอกนะครับแหวกร่องเนี่ยเพื่อที่จะระบายน้ำในนาให้ออกให้หมดนะครับ เพื่อดินแห้ง ข้าวก็จะแตกถ้าเกิด ในช่วงตรงไหนที่มีน้ำอยู่ข้าวก็ไม่สามารถจะงอกได้ครับ งอกก็จมน้ำครับทำให้ข้าวเน่าครับ ตอนนี้ก็สังเกตดูครับน้ำจะเต็มนา ไอ้ที่ไกลๆนู้นนะครับ ไกลนู่นนั่นน่ะได้ยิน เสียงรถตึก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 นะครับเขา เขาจะ ลูดไปช้าๆครับไม่เร็วครับไม่เหมือนกับการปั่นเขาเรียกปั่นนะฮะปั่นให้ดินมันละเอียดและหลังจากนั้นก็ ปั่นให้ดินมันละเอียดจนเกือบจะเป็นโคลนนะครับ แล้วหลังจากปั่นเสร็จเรียบร้อยเขาก็ เอาเขาเรียกลูดนะฮะทำให้พื้นดินพื้นนาเสมอครับ นี่ครับเขาเรียก ลูดนะครับลูดนะฮะ นะฮะดูเลยครับพอลูดแล้วมันจะเลี่ยม กว่ากันเยอะ นะ แปลงนู้นก็ยังต้องปรับดินอีกประมาณหนึ่งชั่วโมงครับ อันนี้ก็ไปเรื่อยนะครับ ไปแล้วไปแล้ว ครับผม สำหรับ วันนี้นะครับคลิปนี้ เกี่ยวกับเรื่องของการ ปั่นดินแล้วก็ลูบนะครับ ก็ให้ท่านได้ดู เพียงคร่าวๆนะครับสำหรับผู้ติดตามนะครับ สำหรับลุงพันธ์วันนี้ก็ต้องขอ ยุติ กับในคลิปนี้เพียงเท่านี้ต่อไปครับโปรดติดตาม ในการทำนาขั้นตอนต่อไปด้วยนะครับ ถ้าท่านชอบ คลิปของ ลุงพันธ์บ้านสวน ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับตอนนี้มีผู้ติดตามยังไม่เยอะครับ ช่วยนิดนึงนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขโชคดีนะครับถูกหวยรางวัลที่หนึ่งด้วยครับสวัสดีครับ